สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะสอนวิธีการติดตั้งกล้อง V สามแปดศูนย์ แบรนด์ DIUS แบบ AP โหมด เชื่อมต่อโดยตรงไม่ต้องผ่าน Wi-Fi นะครับผม เมื่อกล้องพูดขึ้นว่า waiting for Wi-Fi Smart Link แบบนี้แล้ว ให้สังเกตที่ด้านหลังดูนะครับผม ตรงนี้จะมีปุ่มสีดำตรงนี้อยู่ ให้เรากดย้ำไปเลย สี่ห้า ครั้งนะครับผม และตอนนี้ตัวกล้องก็จะเปลี่ยนโหมดเป็น AP โหมด พูดว่า Access Point Preparing แล้ว ให้เข้าแอปเลยครับผม ไปที่แอป V สามแปดศูนย์ เข้าใช้งานกล้อง กดบวกที่มุมขวาบน เพิ่มอุปกรณ์ เพิ่มอุปกรณ์ เพิ่มด้วยตนเองนะครับผม แล้วกดขั้นตอนต่อไป เลือกตัวเลือกล่างนะครับผม วิธีอื่นๆ ยอมรับ ไอ ดี อุปกรณ์ของเพื่อนหรืออุปกรณ์ของเครือข่าย แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ เพิ่มกล้องถ่ายรูป ตัวเลือกตรงนี้ครับ มันจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ของตัวกล้องเลย ให้มันไปสแกน คิว อาร์ Code ของตัวกล้องที่อยู่ด้านหลัง สแกนเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีข้อมูลตัวกล้องขึ้นมาในหน้าแรกของแอปแบบนี้นะครับผม กดเข้าใช้งานดูได้เลยครับผม มันจะให้เราตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านที่ตั้งนะครับ ต้องเป็นตัวเลขและตัวอักษร หก ตัวถึง สามสิบเอ็ด ตัวนะครับผม ตั้งเป็นอะไรเลยก็ได้ครับผม แล้วก็กด confirm นะครับเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราเชื่อมต่อดูกล้องโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่าน Wi-Fi อะไรทั้งสิ้นนะครับผม หากนำเมมมาเสียบตัวกล้องก็จะทำการบันทึกด้วย แต่ว่าการเชื่อมต่อแบบนี้ต้องขอแจ้งก่อนนะครับ ว่าตัวกล้องนี้จะมีระยะการใช้งานที่จำกัดอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการกล้องสำหรับจุดที่ไม่มีเน็ต Wi-Fi ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้อีกตัวหนึ่ง ด้วยการเชื่อมต่อผ่านวิธีของ AP Mode นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ